เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลย ในวันนี้เรามาอยู่ในเกม Mini World Block Art Creator นะฮะซึ่ง World Block Art Creator ในวันนี้นะฮะเราจะมาเล่นแบบนี้กันนะ ซึ่งแบบนี้มีชื่อว่า Five Nights at Freddy Security Breach นั่นเองอะซึ่งมันก็คล้ายกับไอเกมนั้นเลยใช่ไหม Five Nights at Freddy นะฮะเฮ้ยก็คล้ายเหมือนของจริงเลยนะ คือ Five Nights at Freddy ของจริงเนี่ย ถ้าอย่างง่ายจริงนะ คือมันต้องมีวานเนซ่าเดินมาใช่ปะอันนี้อะไรอะดิเฟดดี้เหรอ เข้าไปนั่งได้ไหมขอนั่งหน่อยนะเพื่อน อุ้ย อะไรอะอุ้ย อุ้ยซึ่งนี่อะไรอะ อ๋อโอเคเฟดดี้ซึ่งถ้าเกิดเราเล่นเกมจริงมาฮะอ่ะเราต้องเข้ามาทางช่องแอร์แต่เราไม่ต้องกดปุ่มเหรอ ไม่รู้อ่ะ มีจุด save นะฮะ ซึ่งเกม Mini World ก็เป็นเกมที่แบบว่า มันก็คล้าย Minecraft เหมือนกันนะ คือเกมนี้นะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเล่นไงเหมือนกันนะ แต่ก็เล่นง่ายฮะสนุกดี อือฮึ ต่อไปอะซึ่ง Five Nights at Freddy Security Breach มันก็จะเป็นเกมแบบว่ายังไงอะอุ้ย beach อะไรอะคือเกม Five Nights at Freddy Security Breach อะมันก็จะเป็นแบบเหมือนเกม Five Nights at Freddy อันนี้อะไรอะอันนี้ห้อง Roxy อุ้ยสวัสดี Roxy ทุบได้ไหมทุบได้ไหมทุบได้ไหม อุ้ยทุบได้ทุกคน นี่อะไร ปิดดีกว่าทุกคน Roxy นะ ไปดีกว่าเดี๋ยวผมขอ skip ไปตอนที่เราออกจากท่อเลยแล้วกัน ถ้าเหมือนในท่อจริงนะ คือมันต้องมีไอตัวนั้นดี Music Man แมงมุมมา แต่ว่าอันนี้มันไม่มีอะทุกคน ซึ่งมันก็ดีแล้วแหละ แค่เราเริ่มมานี่มันก็ยังไม่มีหรอกนะ เดี๋ยวขอ skip ไปตอนออกได้ อุ๊ย นี่อะไร ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างเงี้ย skip นะ เฮ้ยทุกคนมันออกได้แล้ว โอ้โห ตอนนี้นะเราออกมาแล้ว ซึ่งนี่อะไรอ่ะสวัสดีชิก้า โอ้ ซึ่งนี่อะไรอ่ะ อันนี้คือ Daycare Attendant นะ เป็นซันนะฮะ มูน ซันกับมูน DJ Music Man ฮะ ทำไมต้องเขียนว่า DJ Man อ่ะ DJ Music Man แล้วก็ Montgomery Gator นะฮะ หรือ Monty นะฮะ ตัวนี้นะฮะ Roxanne Wolf นะฮะ หรือ Roxy นะฮะ เกม Roxica โอ้โห หลายตัวเลย ซึ่งถ้าเป็นเกมจริงใช่ไหม คือเราต้องเอากระเป๋าอะแล้วก็ไปเปิดประตูให้กับเฟรดดี้ ซึ่งมันจะอยู่ตรงไอเนี้ย มีไหมอะเฮ้ยไม่มีจริงเหรอ อ้าว ถ้าในเกมจริงมันต้องมีไม่ใช่ดิ สวยทุกคนมันไม่มีอะ ทำไมอะ ไม่มี อันนี้อะไรอะ อุ้ยที่นี่ที่ไหน ซึ่งเราอุ้ยฟ็อกซี่ มันอะไรอะฟ็อกซี่หวัดดีฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่เพื่อนเก่า อุ้ย เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย กล่องเหรอ เฮ้ย อะไรอ่ะ อันนี้คือ วีพาร์ทโปรโตอ๋อ คือถ้าเป็นในเกม Five Nights at Freddy เนี่ย คือมันจะมีอยู่ตรงนั้นใช่ไหมตรงอะไรนะ เป็นหุ่นโชว์เฟรดดี้อะแต่นี่คือเราต้องไปนุยนู้นโอ้ยไม่เหมือนแล้วเนี่ย เอ๊ะเข้าไป จึ๊บ เย้อันนี้อะไรอ่ะอุ้ยนาฬิกา นะ นาฬิกาใช่ไหม ใช่ไหมหรือว่าเป็นชื่อเฟรดดี้ คือเราสามารถเปิดท้องของเฟรดดี้นะ เพื่อเอา Fast Watch นะหรือเป็นนาฬิกาเฟรดดี้ อันนี้มีประโยชน์ไง เดี๋ยวผมขอลองใช้ดิจืด ใช้ไงอ่ะ ซึ่งเราก็ วึบ อ๋อ ไว้เรียกเฟรดดี้ขอบคุณนะ ซึ่งเราเอาไว้เรียกเฟรดดี้นะ นี่อะไร ซึ่งตรงนี้นะฮะ เราต้องใช้อะไรเนี่ย อันนี้อะไร ตรงนี้มันต้องใช้บัตรนั่นไม่ใช่เหรอทำไมเข้าไม่ได้ อะไรอะเดี๋ยวไม่ได้อะ พาสโฟโต้ เมื่อเราถืออันนี้ออกก็เข้าไป ต่อย แล้วมีอะไรไหม ซึ่งมันต้องมีอะไรหรือเปล่าทุกคนอันนี้ผมไม่รู้อะ เนี่ยในเกมอันนี้ผมยังเล่นไม่จบนะผมยังไม่รู้นะเพราะผมเล่นไม่เป็น อะไรเนี่ยมันต้องการอะไรเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ภาษาอังกฤษด้วยนะมันเป็นภาษาอะไรวะเนี่ยภาษาอะไรก็ไม่รู้ว่าถ้าเป็นอังกฤษนี่ผมอ่านได้นะนี่ภาษาแมวอะไรวะเนี่ยอ่านไม่ออกนะ อ่านไม่ออกก็ทุบเลย อะไรก็ไม่รู้อ่ะคนสร้างน่าจะไม่ใช่คนอังกฤษธรรมดานะน่าจะเป็นคนใน สหรัฐอเมริกาหรือเป็นอะไรสักอย่างข้างหน้านี่อะไร อันนี้ endoskeleton ใช่ไหมใช่ไหมอุ้ย ซึ่งมันคุ้นๆนะ เฮ้ยอย่าบอกแล้วว่าตรงนี้ถ้าเกิดเรามาแล้ว โอ้พี่เคของเรามอนตี้โอ้โหย อะไร ส่วนแล้วมอนตี้อ่ะ เอามอนตี้ติดนะไปดีกว่าไปดีกว่าบ๊ายบาย ช่วยแก้บั๊กอ่ะมอนตี้ติดนะฮะเราไปดีกว่าอันนี้อะไร daycare โอเค daycare ซึ่งเราเข้ามาแล้วอ่ะอุ้ย ตัวอะไรเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ เอ้ยนั่นไงซันกับมูนอันนั้นสปริงแท็บไหมตรงนั้นอ่ะเนี่ยไอตัวกระต่ายหูเหลืองเนี่ยสปริงแท็บหรือไอเบิร์นแท็บไหมเบิร์นแท็บมันไม่ใช่นะฮะ มีฟ็อกซี่กับสปริงแท็บไหมน่าจะสปริงแท็บแหละ จากนั้นมันก็จะถูกไฟไหม้นะฮะหมดไหม้ แล้วก็กลายเป็นควบคุมนะ ควบคุมเฟรดดี้นี่อะไรอ่ะ ตุ๊กตาน่ารักมากเลยอ่ะทุบได้ไหม อยากได้อ่ะน่ารัก อันนี้อะไรน่ะ ข้างบนนี้อะไรอ่ะอุ้ย นี่มีเปียโนด้วย เดี๋ยวนั่นอะไรอ่ะอุ้ย อุ้ย คืออะไรอ่ะมันมี daycare เฮ้ย คืออะไรทุกคน อันนี้ผมไม่รู้นะอุ้ย อันนี้ สตาร์บอทนะสตาร์บอทอุ้ยอุ้ยอย่าตามมาเฮ้ยเดี๋ยวชิก้าอุ้ยสวยแล้วชิก้า อุ้ยชิก้าตามมาว่ะสวยแล้วทุกคน ใช่แล้วชิค่าตามมาทุกคนไปดีกว่าซึ่งเราไปดีกว่าฮะอ่ะถือบัตร VDK ไว้นี่อะไร DK ซึ่งถ้าเกิดเราเข้าไปซึ่งถ้าเกิดเราเข้ามาอุ้ย ซึ่งนี่อะไรอ่ะ Sun Drop นะ Sun นี่ Sun กับ Moon นะ Moon Drop อันนี้ทุบได้ไหมทุบไม่ได้นะฮะ ซึ่งนี่คืออะไร อ๋อ ซึ่งเราต้องลงนี้ไหมทำไมมันไม่เหมือนเลยเนี่ยไม่ค่อยเหมือนเกมจริงนะอันนี้ไม่ค่อยเหมือนว่ะ เดี๋ยวนะผมว่าทางลงมันแปลกๆทุกคนมันต้องลงมาจากด้านนี้สิทำไมอันนี้มันลงมาตั้งแปลกๆแล้ว ซึ่งผมว่ามันเริ่มแปลกๆแล้วอุ้ย ซันซันซันเดี๋ยวเดี๋ยวซัน อ้าวซันนี่ อุ้ย อุ้ย ซึ่งอะไรอ่ะอุ้ยซันวันนี้ ตีได้นะ เฮ้ยคืออะไรอ่ะ เฮ้ยอุ้ยเอาอะไรอุ้ยทำไมตีเราทำไมอ่ะ ซันมาตีเราทำไมอ่ะเดี๋ยวนะซันมาตีได้ไงแล้วนายเป็นมิตรกับเด็กไม่ใช่เหรอ ซันมาตีเด็กได้ไงเนี่ยเดี๋ยวนายก็โดนวันนี้ซ่าจับไปทำร้ายหรอกโอ้ดูฮะ ดูฮะนี่แวนนี่มันจะควบคุมหุ่นทุกตัวเลยเหรอเนี่ยซันเดี๋ยว พอแล้วซันเจ็บไปแล้วหนีก่อนหนีก่อนเฮ้ยนี่อะไรอ่ะกล่องเอาได้ไหม นี่อะไรอุ้ยตุ๊กตาเอามาก่อนเผื่อมีประโยชน์อุ้ยอย่าตามมาดิ โอ้ย ซึ่งผมคนนี้ก่อนนะอุ้ยซันมาแล้วซึ่งนี่อะไรอ่ะ ต้องการ พวกซัน อันนี้ต้องการอะไรอ่ะนิฟอ๋ออ่านไม่ออกนิฟกิฟโอเคเอากล่องของขวัญแล้วกล่องของขวัญมันอยู่ไหน โอ้ยสุดแล้วสุดแล้วซันเองจะตีทุกคนแบบนี้ไม่ได้ ซึ่งใครก็ได้นะช่วยผมทีนะโอ้ยซันในจะตามมาทำไมเนาะ โอเคครับโดดประตูนี้เลยแล้วกันอุ้ยจะตามอีกแมวหยุดหยุดหยุด ล่วงล่วงล่วงซัน ให้เป็นมิตรกับเด็กจริงมั้ยเนี่ย เริ่มจะไม่ใช่ซันแล้วนะฮะ ซึ่งนิสัยแบบนี้ไม่น่าใช่ซันนะน่าจะเป็นมูนมากกว่านะ โจมตีเด็กเนี่ยอันนี้มัน ต้องเป็นมูนไม่ใช่เหรอทำไมซันมาฆ่าเด็กเลยเนี่ยฮะ ซึ่งตรงนี้อะไร เอ้ยดวงอาทิตย์อันนี้น่าสงเอ้ยน่ารักอ่ะอันนี้ดวงอาทิตย์ห้อยอยู่ด้วย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะกองอ่ะล่วงเฉยเลย บังคับยังไงทำไมถึงล่วงนะฮะ โอ้ยซันนะหยุดตามได้แล้วผมว่าตัวเกมเซอร์คนที่สร้างแบบนี้น่าจะบั๊กนะทำผิดนะ ซึ่งผมว่าเขาน่าจะทำผิดแล้วนะฮะ มันไม่ใช่ทำเขาไม่ได้ให้ซันมาตีคนแบบนี้ คนที่จะตีคือมูนนู่นอะไรเนี่ยซันมาตีคน อะไรก็ไม่รู้นะทุกคนไม่ได้กล่องของขวัญแล้วทุกคนเนี่ยเพิ่งรู้คุยมากเลย อุ้ยซันอยู่นะ ซึ่งเราลงมาข้างล่างนะ จากนั้นเราก็ใส่กล่องของขวัญไปปุ๊บเฮ้ยมูน จะบอกนะว่ามูนออกมา เฮ้ย เฮ้ยนั่นมูน ซึ่งผมเจอมูนฮะแล้วทำไมอ่ะต้องเปิดไฟยังไงอ่ะผมเปิดไม่เป็น ซึ่งเราต้องเปิดไฟอ่ะแล้วเปิดไงวะเนี่ย ความซวยมาเยือนนะฮะแล้วมูนอยู่ไหนแล้วเนี่ย ซึ่งเราลองเดินมาอุ้ยอุ้ยโอ้โหมูนอยู่ข้างล่างนี่เลย เว้ย ซึ่งไงอะตามลงมานะมูนน่ากลัวเฮ้ยมูนเฮ้ยน่าขนลุกอะ มูนน่ากลัว เฮ้ยน่ากลัวเดี๋ยวอันนั้นอะไรอะเดี๋ยว ซึ่งนี่อะไรอะเปิดไฟยังไงเปิดไฟยังไงอะ นี่อะไรอะ ตุ๊กตา ต่อไปตุ๊กตามูนความจริงเราคือขี้โกงได้เลยนะเนี่ยทุบอันเนี้ย เนี่ยทุบเนี่ยก็ได้ แล้วก็ใส่ไปเลยนะขี้โกงอะแต่ผมขอไม่ขี้โกงแล้วกันนะ ซึ่งเดี๋ยวผมก็ขอไปหาก่อน ซึ่งตุ๊กตามูนมันอยู่ไหนอะ ต้องหาตุ๊กตามูนนะฮะ นี่ยังไม่เคยขึ้นเลยเดี๋ยวขอขึ้นก่อน อันนี้อะไรอะ เฮ้ยกล่องเจอแล้วตุ๊กตามูน ซึ่งเราเจอแล้วฮะตุ๊กตามูนเฮ้ย ใครพูดอะ สันแน่ๆเลย สันแน่ๆเลย อีเจ้าสัน แน่ๆเลยหรือมูนก็ไม่รู้ ผิดทางแล้วเดี๋ยวพูดมากโอเค ซึ่งเราก็เดินมาทางนี้นะฮะ จึ๊บ แล้วทำไง ซึ่งเราต้องทำไงต่อฮะ ตรงนี้ผมยังไม่รู้จะต้องทำไงต่อ เราลองวิ่งไปที่เคาน์เตอร์ดีกว่าฮะ ซึ่งที่เคาน์เตอร์อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อไฟเปิด ไฟเปิดแล้ว อ้าวอุ้ยเฟดดี้ เฟดดี้ เฟดดี้ฟันแบะอุ้ย อ้าว ซึ่งเราออกมาข้างนอกฮะเข้าไปได้ไหมเข้าไม่ได้ โอ้อะไรเนี่ย ขอเข้าไปหน่อยเข้าไม่ได้แล้วนะฮะ ซึ่งประตู นะฮะปิดเรียบร้อยนะฮะเราเข้าไม่ได้แล้วนะฮะ เข้าไปนี่ก็คือโดนแบนนะตอนนี้เราโดนแบนแล้วนะ พูดได้เข้าไปเลย ไม่โกงว่ะ แต่เราออกไปดีกว่าฮะ อะไรของเราเนี่ย โอเคครับ จบเลยใช่ไหม ซึ่งเราต้องทำไงฮะ อันนี้อะไรห้องอะไรสวัสดีวัวมีวัวด้วย เฮ้ยชิก้าสวัสดีชิก้าชิก้ากินขยะแล้วก็มูนนะฮะ โอเค เข้ามาในตัวเฟสตี้ฮะจิ้มไปดิทำไม หายไปแล้วจึ๊บอ๋อนี่ไง ซึ่งเรามาสิง ซึ่งตอนนี้เรามาสิงในร่างเฟสดี้ฟาสแบร์แล้วนะฮะ ซึ่งเราไปดีกว่า อุ้ย อุ้ยมูนอุ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้มูน3ตัวแล้วอุ้ย4ตัวโอ้โหเฮ้ยมูนเยอะขึ้นทุกทีเลยเอ้ยโอ้เดี๋ยว ทำไมมูนเยอะจังอะ มูนเยอะมากนะ ซึ่งเจ้ามูนเยอะมากเจ้ามูนเยอะมากเลย มูน drop นะ Daycare โอ้โห daycare เต็มไปด้วยความวุ่นวายนะตอนนี้เราไปดีกว่า ซึ่งตอนนี้ฮะ daycare เต็มไปด้วยความวุ่นวายนะเราโอเคเราออกไปแล้ว ซึ่งเราต้องทำอะไรหรอ โอเคออกได้ไหม อ้าวซวยออกไม่ได้ด้วยอะไรเนี่ย ซึ่งมันต้องเป็นร่างเกงเกอรี่ปะ เกเกอรี่เกเกอรี่ อันนี้ซันใช่ไหมเขียนได้ไหมเขียนไม่ได้เฮ้ยอันนี้เราทุบได้ไหมเฮ้ยเดี๋ยวทุบได้ไหมนะเดี๋ยวดิมันต้องทุบได้ไหม อ๋อเราอยู่ในร่างของไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวขอ skip ก่อนนะมันรู้สึกเลอะ ซึ่งผมว่าตอนนี้เราก็ยังไงก็ถูกแบนแล้วใช่ไหมซึ่งเดี๋ยวผมนะจะลองสไลเดอร์ลงไปและลองดูซิว่ามันจะเหมือนในเกมหรือเปล่าที่ยังไงนะ ที่ซึ่งตอนนั้นเนี่ยที่อะไรนะเกเกอรี่เนี่ยออกมาจาก daycare ใช่ไหมแล้วทีเนี้ย ซึ่งพอเกเกอรี่นะฮะลงสไลด์ไปอีกทีนะเกเกอรี่ก็จะถูกมูนมาเอ้ยซันมา jump scare ซึ่งถ้าเกิดเราลงไปมันจะเกิดอะไรขึ้นไหม อ๋อ ไม่เกิดอะไร โหไม่เหมือนเกมจริงอ่ะทุกคนไม่หนุกเลยอ่ะ สนุกอันนี้นะถ้าเป็นเหมือนเกมจริงนี่คือถ้าลงไปนะเราก็ warp ออกมานะฮะ ไปเข้าไปในนี้ปึ๊บ เดี๋ยวนะทำไม เดี๋ยวทำไมเราเข้าไม่ได้อ่ะ ซึ่งผมผ่านแล้วนี่ทำไมเข้าไม่ได้อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวบั๊กปะเนี่ยทำไมเราเข้าไม่ได้ทุกคน พาสโฟโต้เดี๋ยวเราลองเข้ามาสิงในร่างเฟรดดี้ เอ้ยนี่ไงอ่ะก็ออกได้ดีว่ะทำไมเราออกไม่ได้ ซึ่งนี่คือที่ไหนนะซึ่งตรงนี้นะฮะน่าจะเป็นตรงสวัสดีฮะสตีฟบอทสตาร์บอท นี่ไงตุ๊กตาซันกับมูนฮะ ก็สปริงแท็ก ช้าจัง ผ่านแล้วชอผ่านแล้วใช่ไหม วิชิก้า นี่อะไรไม่รู้นะ นี่อะไรอ่ะ อุ้ย โอ้ผ่านแล้ว โอ้ผ่านแล้วโอเคครับก็ถ้าเกิดใครนะครับชอบคลิปนี้ก็นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย คลิปหน้าฮะเดี๋ยวเราจะมาเล่นอะไรกันต่อนะฮะก็อย่าลืมติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับใครกดเร็วขอบคุณหลายๆเด้อ บ๊ายบาย เย้